อ่ะอ่านแล้ว สิ พูดไหลหน่อยดิ มึงต้องเหยียบมาอีก มันไม่เห็นเลย
วางไว้บนเก้าอี้ดิ
ไม่เอา
เออก็เอียเห็นอันนี้ไม่เห็น
มึงลงมาหน่อย มือหนึ่งสองสาม ต้นกับผู้มาดิผู้มา ไป
อยากตรงนี้มันดาว
เดี๋ยวถ่ายให้เอาไหม อย่ายืนถ่าย
ไม่มึงถ่ายมันไม่
เร็วกูจะเล่นต่อ
แก
นอน
เนวดาวอ่ะที่มันพูดตอนนั้นอะ นี่พูดเราค่ะ
เฮ้ยมือหนึ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งหนึ่งสองสามไป
มันสูงไปมันไม่เห็นเลยเห็นไหม
มึงงั้นมึงไปจับกล้องเร็วเร็วกูจะตาย
เออเห็นเห็น
อุ้ย ทำลายร่างกายกูหน้ากูไง
เฮ้ยรอ
เบรก อีกก่อน
หยุดดิ